สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่สาขาตึกแดงนะคะ คลิปนี้นะคะจะพามาเช็คเปอร์เซ็นต์เครื่องเงินกันนะคะ หลายๆคนนะคะที่มีเครื่องเงินไม่ว่าจะเป็นขันเงินกระเป๋าเงินหรือว่าเครื่องประดับนะคะ เงินทองนาคเนี่ยสงสัยว่าเวลาทางร้านรับซื้อเนี่ยมีเกณฑ์การประเมินราคายังไงนะคะสำหรับสาขานี้นะคะ เราก็จะมีเครื่องเช็คโลหะนะคะ เครื่องนี้นะคะสามารถบอกรายละเอียดเราได้หมดเลยนะคะ ในว่าชิ้นงานชิ้นหนึ่งเนี่ยมีองค์ประกอบโลหะอะไรอยู่บ้างนะคะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวจะพามาเช็คกระเป๋าใบนี้นะคะ กระเป๋าเนื้อเงินเราไปดูกันว่าใบนี้มีเนื้อเงินกี่เปอร์เซ็นต์ มีเนื้อทองแดงกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
Okay.
เครื่องก็จะคำนวณออกมานะคะว่า ชิ้นงานนี้อันดับแรกก็มาก่อนเลย silver เก้าสิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินเงินดีมากนะคะกระเป๋าใบนี้ก็คือมีเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ เนื้อเงินยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับลูกค้าก็คือการประเมินราคาราคาก็จะสูง เราก็จะเอาเปอร์เซ็นต์เงินมาคำนวณกับน้ำหนักของชิ้นงานนี้นะคะ ว่ากระเป๋าใบนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่ ชิ้นงานนี้นะคะคร่าวๆดูก็น่าจะหลายพันบาทอยู่นะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ พอคำนวณเสร็จทางร้านก็จะปริ้นออกมาให้ ก็จะมีรูปชิ้นงานให้ แล้วก็จะมีคำนวณค่าให้ค่ะ แล้วก็เป็นขันแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็สามารถเช็คได้นะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆ ใหญ่กว่านี้ก็สามารถเข้าเครื่องเช็คได้เลย เดี๋ยวเราไปดูชิ้นนี้กัน เปอร์เซ็นต์ยิงออกมาแล้วได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อเงิน ใบนี้ก็ถ้ารวมน้ำหนักก็ขายได้อยู่หลักพันนะคะ ทุกชิ้นงานนะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์เงิน น้ำหนัก และก็ลวดลายนะคะ ว่าจะขายได้ราคาสูงมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับชิ้นงานของลูกค้านะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะใช้บริการเช็คค่าโลหะเงินทองนาคนะคะ สามารถมาใช้บริการได้ที่สาขาตึกแดง ส่วนลูกค้าที่สนใจอยากจะซื้อจะขายเนี่ยรบกวนนะคะ แอดไลน์ส่งรูปมาประเมินราคากับที่ แอท คิงแบงค์ ราชาธนบัตรไทยก่อนได้นะคะ เปิดให้บริการ สอง สาขา มีสาขาบางใหญ่ใกล้กับห้างเซ็นทรัลเวสเกต สาขาที่ สอง ตึกแดงจตุจักรชั้น สอง โซน เอ นะคะ